Give me a second, I I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home. Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun.
เฮ้ยเร็วๆดิพี่บุกถึงฐานแล้วเร็วเร็วเร็ว
จะไปไหนอะพี่
ถึงฐานแล้วจะยิงหัวมันแล้ว
ผมผมวิ่งกลับฐานเรียบร้อยนะ ผมวิ่งกลับฐานเรียบร้อยน่ะ
ตอนนี้สองรอบแล้วเนี่ยมาราธอนนั่น ว่าแล้วพี่บาสต้องหลุดช้าๆเงี้ย
ใครถืออาร์คมั้งวะ
ไม่รู้ว่าถือแต่ซีไฟอ่ะ
ไม่รู้เห็นถืออยู่อาร์คเมื่อกี้ นี่ไงยืมมั้งดิ
ไอ้นุกนุกฆ่าตัวตายทำไม
ยืมมั่ง
กล้องกล้องพี่เขายืมอ่ะ เดี๋ยวบีบนเคลียร์ซีไฟให้
โอ้กลับแล้ว
โอ้ยเอ้ยแล้วเปิดมาไงวะ
มันปามา
กดกดพี่ไฟกด
เขาบีพี่
เอาดิ
อู้อยู่ในบี ปืนเราแรงกว่าพี่ปืนเราแรงกว่า
ปืนมันแรงกว่า
แต่เราเร็วกว่า
บอกแล้วยี่สิบแปดเอง
พี่ไม่ยิงให้สุดเลยอะ
มันหมดแม็ก
ไม่น่าอยาก
เราต้องให้ได้เกินสามเราจะชนะ ไอ้นุก
เอาไอ้นุกทำไร
เออ
ระเบิดสุดระเบิดสุด เอเลยทำเอเลย
ดีบักตัวหนึ่งช่วยหน่อย
พี่บอลดักแท่นไว้นะ
เฮ้ยคือวินเว้ย โอ้ยแทนโดดแทนโดดแทนโดด
ดูแท่นไว้ดูแท่นไว้
แทนสอง
โอ้ สวยกู้แล้ว
โอ้
โอ้ยเหลืออะไร
ยไม่หนีอ่ะยิงไม่หนี
ไม่รู้ดูไม่ได้
ดูไม่ได้
นิ่มๆหรอตานี้ไม่นิ่มแน่ บีหมดเลย แล้วลงเอ
โอ้ไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้
เฮ้ยโอ้โหโดนแคร์แม่ง
เอ้าช้าจังอะ
ไม่มีใครเข้าตามเลย
ไอ้นุกมันมัวพิมพ์อยู่
So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight.
<laughs>
มาแล้วมาแล้วหน้ามาแล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
Now and then I think of when we
นุกเอาอีกแก
Like when you said you felt so happy you could die.
ระเบิดระเบิดไกด์
ไม่ทันแล้ว
เพราะว่าไอ้โอมยัง
I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
ดาวตัว
ยาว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  ยาว
ยาวเคลียร์ยาวเคลียร์
เข้าเอเลย
อยู่บัก โอ้โหแม่งพลาด
เข้าบีดิ
กล้องอยู่บัก
To the end, always the end. So when we found that we could not make sense, well, you said that we would
ไม่เห็นออกเลยไม่มี
but I'll admit that I was glad
ดูอีกทีดิ
it was over.
อยู่เออะ แถวหน้าเออะ
เฮ้ย ยิงโดนแต่แม่งไม่ตายว่ะอักไอ้นี่ เปลี่ยนชายาแล้ว
โหย
เข้าไปแพ้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอาเปรียบ
เอ้ยคิดไอ้อักแรงยังวะ
เดี๋ยวมานะพี่ พี่พี่พี่โอพี่โอ พี่โอ
อืม
เดี๋ยวผมมานะ
อืม
แม่งต้องวิ่งต้องวิ่งแปดเก้าแทบทุกวันนะกลัวไอ้ที่ เอ็กซ์ พี ลดอะ
User disconnected from your channel.
User was moved to your channel.
เอาเปล่าเอาเปล่าเจอ เปล่า
User was moved to your channel.
เอาไหมเอาไหมมานะ
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
พี่แม็กมาเหรอ
User was moved to your channel.
อ๋อมามามาเจอเลย
เอาเลยเปิดเปิดช่องเปิดช่องฟังฟังเราเลย
เจออะไรวะ
เจอแคนดิซินเอ Milan
เอ้ยก็ไม่หลังเราก็ไม่หลังเราชนะไปไปหลายรอบนี่
โอ้โหมันชนะจนจีจีอ่ะ จีบาครับฝั่งนี้พี่ เฮ้ยสามเอมาเฮ้ยสามเอมา
มันเป็นลูกแคนใหม่แล้วเหรอ
มันย้ายแคน
User in your channel timed out.
หลุดไปแล้วพี่บาสอะ ก็พี่โอ
ก็ทะเลาะกัน ไม่รู้ กูก็สวัสดีเป็นงั้นแหละ
Some nights I stay up, cashing in my bad luck.
อ้าวแจม ผม
Some nights I call it a draw.
อ้าว แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
Some nights I wish that my lips could build a castle.
ไม่ ปัญหาปัญหาคือ
Some nights I wish they just fall off.
มัน แจมอะจะชนะไหม แขนเนี่ย
But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure
มวยใครวะ
what I stand for.
แล้วตะบาสอ่ะ
What do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore.
อ้าวแล้วบาสไปไหนบาสอ่ะ
หลุดไปแล้ว
This is it, boys, this is war. What are we waiting for? Why don't we break the rules already? I was never one to believe the hype. Save that for the black and white. Try twice as hard in a map is life, but here they come again to jack my style. That's alright. I found a martyr in my bed tonight. Stops my bones from wondering just who I am, who I am, who I am. Oh, who am I?
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกด
Mm, mm. Well, some nights I wish that this all would end, 'cause I could use some friends for a change. And some nights I'm scared you'll forget me again. Some nights I always win. I always win. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. What do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know. So this is it. I sold my soul for this. Wash my hands of that for this. I miss my mom and dad for this. No. When I see stars, when I see, when I see stars, that's all they are. When I hear songs, they sound like a swan. So come on. Well, that is it, guys. That is all. Five minutes in and I'm bored again. Ten years of this song is not for the folks at home. Sorry to leave, mama had to go. Who the fuck wants to die alone? I'll try to In the desert sun, my heart is breaking for my sister and the calm that she call love. And then I look into my nephew's eyes. Man, you wouldn't believe
พี่แม็ก
the most amazing thing
พี่แม็ก
ฮะ
that can come from some terrible
อ้าวนึกว่าไม่อยู่ โอ้พี่เล่น เอ็ม สองร้อยอ่ะไออิงเปลี่ยนปืนเถอะ
ที่ห้องยาวสองตัว
ยาวอ่ะ ระวังสามเอ
ดูไฟผม
ไอ้กล้องถ้าเจอซีไฟบอกเพื่อนก่อนแล้วค่อยยิง
ยังไม่ได้ยิงเลย
อ้าวมากดเองเหรอ
อุ้ยในในห้องไม้หนึ่งตัวห้องไม้หนึ่งตัว
The other night, you wouldn't believe
ห้องไม้หนึ่งนะห้องไม้หนึ่ง
had about you and me.
เอ้ยแม่นจังวะ
We both agree it's for the best you didn't listen.
อย่าไปออตรงนั้นดิอย่าไปออสามตัว
อ้าวใครบังวะ
It's for the best we get
ไอ้นุกอย่าบัง แหละอยู่ข้างหลังนะ จะกาวต้องรีบวิ่ง
ไปเลยพี่วินอย่าวัดอย่าวัด เอาให้เจ็บพอ
ดาวางฮะ
อย่าแย่งกันวาง
แยกแยกแยกไว้อย่าออกันอย่าออ
พี่แม็กพี่โยกดิพี่
ล้ม
อู้
ยาวสอง
อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด เอาสามเอให้ตาย ก็ชนะมาได้โง่ขึ้น กู้แล้วกู้แล้วกู้แล้ว
กูแล้วอิง
ไออิงกู้แล้ว อย่าเล่นเฮ้ย
อิงอย่า
เออ
แก๊ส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  เฮ้ย
นิ่งมากๆมั้ง
แต่มันลั่นช้าไปหน่อยนะ
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss.
เอให้ช็อตไปแล้วทำเอ
Looking for this, but now you're in my way. Your
ไปยิงแฮกไปดิจะมุดเข้าไป
ripped jeans, skin was showing.
แตกตัวไอ้สัส
Wind was blowing. Where you think you're going, baby?
อะไรของยูวะ
ฮะ
เป็นอะไรใครที่หนึ่งอะไร
พูดกับเอหนึ่งเงิน รู้จักกัน
At you, baby, but here's my
ตายหนึ่ง โอ้ยอย่าบังอีนุก
โอ้ย
ไอ้นุกมันบังอ่ะ <laughs> ก็ปาระเบิดอยู่
ตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์
โอ้ยใครบังวะ
ขึ้นมาขึ้นมา วางวางบีวางบีแล้ววางบี
User joined your channel.
อย่าแย่งกันวางดิคนมีวางไว้อะวางเลย
สวัสดีจ้า ทุกคน
ไอ้อุ้มไม่เล่นพีบีแล้วเหรออุ้มให้ไปนะห้าสิบอะ
ไปทางไหนวะ
เฟส
เออดีมากกูร้อนบัตรทูอยู่พอดี
บัตรวันทุกคอนะ
บัตรวันทุกคอเหรอ
อ่ะมันมีแต่วันทุกคออะ
ไม่ได้ไม่ได้ บัตรวันทุกคอกูเป็นแรกเลยได้วะดิ
ต้องเติมพีบีได้
กูจะเติมโม
แก๊สแม่งเยอะ
กูจะเติมพีบี ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวใช้เอง โอมมึงเหลืออีกร้อยหนึ่งใช่
ฮะ
มึงเหลือ
แป๊บหนึ่งไม่ได้ยินแป๊บหนึ่ง
มึงเหลืออยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหม
อะไรนะ
เหลืออีกร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ่าเหลืออีกร้อยหนึ่ง
แล้วพรุ่งนี้มึงให้ป่ะ
ฮะ
ค้างว่ะ
แล้วพรุ่งนี้มึงให้ป่ะ
อ่าไอ้นี่วันที่ห้าอีกทีหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยเลยเป็นวันทุกคอหนึ่งร้อยยาวหนึ่งตัวยาวหนึ่ง
เอาเป็นบัตรห้าสิบได้ป่ะ
สามเอมายาว
เอาเป็นบัตรห้าสิบได้ป่ะโอม
ได้ได้ได้
ยาวสอง
ทำอะไรกันอยู่จ้า
วออยู่
ทำไมพี่ยูโน่ออกแค่แล้ว
เออ
ไอสัตว์งานใหญ่แล้วมึง
ทำไมพี่
เหี้ยรูปเน็ตกูก็ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยอะไรขึ้นเลย แล้วกูจะไม่ได้กูจะไม่สามารถรับรู้ได้ว่า
หลังมาหลังมา
กูไม่รู้
หนูไม่รู้
เมื่อกี้ความกูค้างไว้
พี่ก้องเดี๋ยวผมดูให้ได้ยืนตรงนั้นอ่ะ
ค้าง
ตอนนี้เรานำพี่เรานำสองศูนย์
ค้างทุกอย่าง
สามเอตัวแจมไหมนะ
สามเอ
อ่า
คุ้นๆไอ้สัตว์
ไอโอ
แจมแจมใครแจมใคร
แจมฝั่งมัน
บอกมีปัญหาหน่อย
โอ้ยเกิดเราหนึ่งตัว
วันนั้นก็มาแจมทีมแทนเก่าไม่
วางเอเลยวางเอเลยเอว่างแล้ว
ใช่ป่ะ ถามถามถ่ายถ่ายแม็กเลยโดนยิงโดนยิงออกจากห้องไปเลยไม่ใช่เหรอ
หลังมา สองตัว
วางเอวางเอวางเอ
ระวังหลังเอนะพี่บอลระวังระวังหลังเอ
ฮะ ไอ้ไหนไอ้นั่นใครไอ้นั่น
เขาถามว่าไอสัตว์บาสอยู่ไหน
เออทำไม เออบอกปัญหาเยอะ
มาเป็นดง
แพ้พวกมึงเล่นแพ้ แม็กแม็ก
ยูยูทำ
ว่า
ทำอะไร
ซีมดีพี่
ก็วอกันนี่แหละ
ไงทีม
นี่ผมมาแคสมาแคสแข่งบาบ้า
ยูพี่ยืมมาร์ค
เวิร์กไหมผมยังหนึ่งหนึ่งอยู่เลยเนี่ยแม่งคนอื่นเขาไปเจ็ดสองสามแล้ว
เรานำอ่ะ
เรานำสองหนึ่งเลยเรานำหนึ่งแต้ม
ก็กูไม่สามารถรู้ได้ว่าเด็กกูจะหลุดไม่หลุดครับผม คือกูจะไม่มีทางรู้
พี่แม็ก แม็ก หนึ่งหนึ่งกันมา
เฮ้ยสามเอเจ็บบ่
อะไรวะกูวออยู่
มาวออยู่
มึงอย่าเพิ่งปัญหา
แอลเข้าได้ L เข้าได้
มาหนึ่งกับพี่ก็ได้มามากับพี่ก็ได้มา
บีสอง
สร้างห้องดิ
สร้างดิเชิญกูแต่ไอ้สัตว์ เป็นน้องให้พี่สร้างห้อง
ที่จุดวางหนึ่งตัว
พี่จะต้องเสียสละให้น้อง
บันไดโง่ตัวหลังโคกหนึ่งอยู่กลาง
แมนแม่งเลยแล้วกัน
มามาสร้างแล้ว เร็วๆด่วน
อันนี้ไปไหนจะได้ไปถึง
จะรีบไปยิงโอซี
เฮ้ยขึ้นไปที่วางหนึ่งแล้ว วางบี
เลื่อนขึ้นมาเลย L อ่ะ วางบีแล้ววางบีแล้วนะ
ห้องไม้หนึ่งตัวห้องไม้หนึ่งตัว
กูนี่ต้องเลื่อนคอมออกไว้ข้างนอกไอ้เหี้ย กูจะเปิดข้างกูจะเปิดคอมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หลังมาหนึ่งตัว ต้อง L มาหนึ่ง L หนึ่งไม้หนึ่ง L เจ็บ
เออใครเก่าไอ้โอ้อะ มาอยู่
อะไรพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ
พี่บ้านเนี่ยจะเข้าอยู่ไหมเนี่ย
เห็นหมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอีกแล้วเหรอ
เอาปืนอะไรยิงพี่บ้านเลยปืน
เอาปืนอะไรยิงที่บาทดี
เกิดมาแม่งศูนย์สามโดนยิงโห เผลอแม่งศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ที่วางบีมี
เพราะว่าฉันเดี๋ยวหกโมงกูไปเกมงาน
สีฟ้าสีฟ้าสี
ทำไมนู่ถึงทำไมนู่ถึงออกแข่ง
ทำไมอ่ะ มันบอกมันรำคาญกูไง
รำคาญกูเออรำคาญพี่บาสกับพี่
ทำไมมันบอก
ไม่รู้ออกก็ดีกูค่อยลงหู
ไอ้ยา
อย่าว่าแบบนั้นเลยเขาเทสมากูแบนทิ้ง
โหจุงเบย
หมุนช้าปกติไม่ดี
อยู่กลางอยู่กลางอยู่หน้าอยู่กลาง ข้างในเลย
ฮะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งมาน
เรามันนำมา บอกบอกมันนิ่มเหลือเกิน
ำอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวมันจะหาว่าด่าแคน Milan มัน
ทางจะปกโลกไอ้เหี้ย
มิลานคืออะไรชื่อประเทศเหรอ
เออ
มิลานประเทศอิตาลี
ประเทศมิลานรู้จักไหม
ประเทศอิตาลี
เดี๋ยวนะ
มีรัสเซียมีรัส
มิลานน่ะมันคือ
ไม่ใช่นะ
ฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
เออ
เออฟุตบอลฟุตบอลน่ะเอซีมิลาน
มันเป็นชื่อเมืองของอิตาลีมิลานอ่ะ
เออชื่อเมืองมิลาน มันไม่ใช่ประเทศ
ยังว่าอยู่ไม่เคยได้ยินประเทศมิลาน
ไปในห้องยา
มันเป็นรัฐเหรอ
มึงอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
สี่เก้า
โอ้ยควายกูเข้าสี่เก้าบ้าไม่เนี่ยให้กูเข้าไประ
เบิดระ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 เบิด
เซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเปิดเลยสัตว์เขาเข้าได้แล้วสี่เก้าห้องเลย
ห้องตามมาดิ
เหตุการณ์ตามที่สุด
อยู่กองสองอยู่กองสอง
ไอ้สั่งเอยาว
งองทิพย์
เข้าเอได้เข้าเอนะ
ปีนได้ปะ
พี่บ้าปรับมาหน่อยปรับมาหน่อยปรับมาหน่อย
เป็นได้เป็นได้
โอ้โห จริงเก้าสิบร้อยเมตรชายนัดเดียวเข้าหัว
ไอโยได้ถ้าโยเล่นไม่ขึ้นไอโยก็แตกเดี๋ยวไปบุกรอสลับนี่เขาดีกว่า
เอว่าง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  วางไว้
ได้โอ้โหเหลือตัวเดียวเก็บเลยก็ได้
โอ้ยสิบหกสอง
อีกคนวางอีกคนวางเอ
ใครที่บอกสองวะไอแม็กอะ
บอลพี่บอล
ไอ้ นี่
เลย
สิบเจ็ดสองอ่ะ
ศูนย์สี่ครับผมศูนย์สี่
อะไร
โย
พี่บาสหนีพี่บาสหนี
โยโยอย่าพูด
เออ
หน้าจอกูเด้งอ่ะ
เออเด้งมาอยู่หน้าหน้าหลักเลย
เอ้ากูยังเพิ่งกูยังเพิ่งเห็นหน้าจอนี่เลย